วจุดนี้เป็นจุดขึ้นนะครับ เจอเงื้องงานนี่อย่าไปอยู่ใกล้เนอะรีบๆหารีบๆหนี เอาละ
นี่จุดพักรถเนาะ
จะพักไหมจะพักไปเลยนะ
ไปเลยถ่ายวิวไม่ถ่ายก็ไปเลย
เออไปเลย ไม่มีทะเลหมอกวันนี้อุตส่าห์รอ
อืม อืม
มันก็เป็นวิวที่สวยเส้นหนึ่งเหมือนกัน
เวิงว้างอยู่นะอืม
เมืองวาง ผมชอบมาถ้าขับมาคนเดียวชอบจอดพักรถกินข้าวอะไรที่นี่
เออกินมาแล้วอะ
มาแล้วที่โรงแรม ตรงนี้นะครับเขาพลึงนี่ก็คือเส้นเขตสันปันน้ำระหว่างอุตรดิตถ์กับแพร่อันนี้ก็ ครึ่งหลังละ พอครึ่งขึ้นในนี้ครึ่งลงแล้วครับ เส้นนี้ถนนมันจะลื่นมันจะ ไม่มี slope อันตรายแค่นั้นแหละ แล้วก็คนไม่ค่อยคุ้นชินคนอะไรต่างๆถ้ามา เที่ยวเหนือเที่ยวน่าน เที่ยวแพร่เที่ยวพะเยาเชียงราย จะมาเส้นนี้มันจะใกล้แล้วก็ ระมัดระวังนิดนึง เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นเหยียบเบรกบ่อยๆอะไรบ่อยๆนี่อันนี้ สังเกตได้เลยทั้งที่โค้งไม่มีอะไรเลย เนี่ยอันตราย เรามองได้ แล้วก็จะต้องแช่ขวาด้วยนะฮะ <laughs>
รถขึ้นเหนือก็เยอะอยู่นะ
โอ้ดูบรรทุกอะไรเยอะหนาอยู่บนแข้งเนี่ย
ก็มาอยู่อาทิตย์หนึ่งไง <laughs> ยิงยาวเออ
<laughs> ใช่เนาะ 9 วันละลา ยาว แถบนี้ก็ป่าอุดมสมบูรณ์อยู่ ตรงนี้ก็จะมีด่านของตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัยจังหวัด แพร่ ยางใหม่นี่เกาะโค้งดีขนาดเลย เรากำลังตาม BMW ตรงนี้ก็จะมีลงตรงนี้แหละจุดที่อันตรายถ้าเป็นฝั่งที่จะขึ้ เด่นชัย ลงเขายาวต่อเนื่อง6 กิโล ถ้าโซนนี้อุบัติเหตุก็จะต้องตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็นโซนลงก็ตั้งแต่จุดอุตรดิตถ์ จะบอกว่ามัน คนมาบ่อยๆก็เป็นเส้นที่ขับสนุกอย่างเรานี่เป็นเส้นที่แบบชอบมาก แต่ถ้ามือใหม่ก็ มือเย็นอยู่นะ
อืม
<laughs> ขับอย่างนี้ไปแช่ขวา ตายละ อันนี้เป็นฤดูเล่นว่าวเหรอ
อื
<laughs> หรือไม่มันขายทุกฤดู
ม ใช่ ฤดูเล่นไงหน้าหนาวอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อหน้าหนาวใช่ไหม
หน้าหนาวใช่
หน้าหนาวเออเออ
เป็นเด็กๆก็เล่นอยู่วิ่งอยู่กลางทุ่งนาแล้ว
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยครับ ลงมันจะลงเรื่อยๆนะ สนุกดีออก
มันค่อยๆเนียนลงน่ะ
อืม
มันไม่ได้ดิ่งๆอะไรหรอก
อันนี้แหละอันตราย <laughs> กดที่เบรกหาย
อืม เนียนเนียนเนียนลงแล้วก็โค้ง
เย้ เออเออ
ๆลื่นๆเหมือนไอ้อะไรนะดอยอินทนนท์ใช่ไหมนั่นก็เนียนเนียน
อืมอืมใช่แต่อันนั้นมันจะอันตรายกว่าตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีโค้งแล้วรถไม่ได้พักแต่ตรงเนี้ยตรงเขาพลึงเนี่ยมันจะมีโค้งมี
เนียนเนียนลง อืม
<laughs> โค้ง
มีโครง
มีโค้งรถมันเลยได้พัก
<laughs> อืม
ก็เลยอันตรายน้อยหน่อย ไม่เส้นนี้ไม่ถึงขนาดเป็นเส้นคูหรอกเป็นเส้นสนุก ชิวๆสนุกหนานแต่ถ้า คนไม่ อ่า
ไม่คุ้น
ชิน
ไม่คุ้นชินเส้นทาง
ชินไม่คุ้นชินทางภูเขาก็อุบัติเหตุใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพราะมือใหม่มืออะไรแบบเยอะ เนี่ยโค้งเล็กๆแค่เนี้ยเบรกกันจนหน้าทิ่มจนแทบจอดเนี่ย อันตรายมาก โค้งแทบไม่มีอะไร ก็เทคนิคการเข้าโค้งนะครับ เจอรถตลาดหรือเจอรถอะไรดูถ้าทางไม่ดีอย่าไปตีโค้งคู่นะ บางคนศักดิ์ศรี มีเยอะแต่บางทีเอารถไม่อยู่มันก็เหนื่อยอันตราย เห็นตีคู่ก็แซงใส่กันรถบางทีถ้ารถเขาไม่ได้จัดทำช่วงล่างไม่ หรือไม่มีประสบการณ์ในการเข้าโค้งนี่ก็เหนื่อยนะครับ อาจจะคร่อมท่านมาเมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงเตือนออกนอกเลน
อื
<laughs> ข้าพเจ้าเหยียบเส้นเหลือง
ม
ผมใช้แค่ paddle shift นะครับ ซ้ายขวาและดูรอบให้เหมาะสม paddle shift ข้อดีของมันคือ ถ้ารอบไม่ได้มันก็จะเข้าเกียร์ที่ใกล้เคียงไง
อืม
<laughs> มันจะไม่มีการ overload เกียร์หรือ overload รอบนะครับ แต่ถ้าเกียร์ธรรมดามันก็ตามเท้าท่านเลยนะ ตามประสบการณ์ คิดถึงตัวนี่แต่นี่
อืม โดนล็อกดาวน์ไปแล้ว
<laughs> เอาวนหรอ นี่นะครับ ลงมาถ้าเจอตลาดมีปั๊มปตอแล้วก็แสดงว่า
หมดตรงเขาพึ่งแล้ว
ถึง ลงเขาพลึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านจากตรงนี้ไป 500 เมตร ก็ เป็นทล101แล้วขวา
อืมแยกเด่นชัยเนาะ
แยกเด่นชัยซ้ายก็ทล11 แม่เมาะลำปาง เออ เอาเนาะน่าจะได้ไอเดียเดี๋ยวพาไปดูถึงแยก ประตูสู่ล้านนานะครับ เมืองแป้น่าอยู่หมู่เขานะฮัก เส้นมาโซนนี้นะครับ ระวังลงเขาลงมาเนี่ยระวังชนท้ายรถติดไฟแดงนะ ระวังเออเด้อตรงนี้จะมีปั๊มปตท.
ปาเชลนะครับ ถัดไปอีกหน่อยก็จะมีปตทอีก ในตัวเลยตัวเมืองแพร่ไปหน่อย เมืองแพร่น่าอยู่พร้อมนะฮะ นี่ครับจะเจอแยกถนนใหญ่นะครับ ซ้ายไปเชียงใหม่ขวาไป ตัวเมือง แพร่นะครับ ไปน่าน
อืมซ้ายก็ลำปางเชียงใหม่เนาะ
แล้วก็ ใช่ซ้ายลำปางเชียงใหม่ไปเนี่ยไปเชียงรายไป พะเยาแพร่น่านนะครับโอเค
อ่ะโอเค
bye bye เออ
แม่เราแบบ อึ้ง
นี่นะครับ ขวามือนี่ทร101ซ้ายมือจะเป็นทร11ออกไปก็จะเป็น ลำปางเชียงใหม่นะครับ สดแม่เมาะอะไรต่างๆ นี่ขวานี้ก็จะหาตัวแพร่ นะครับพะเยาเชียงรายหรือแพร่น่านนะครับ ได้หมดเลย น่าจะได้ไอเดียครับปลื้ม
โอเค ปีใหม่ก็เที่ยวกันให้สนุกเด้อ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย